สวัสดีครับผมป้องณวัฒน์นะฮะวันนี้เราอยู่ที่นี่นะครับสุดสัปดาห์ขึ้นปีที่สามสิบแล้วครับ
อัษฎาวุธ เหลืองสุนทรนะครับเอ่อเป็นหนุ่มแพรวนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ครับ
จูนสาวิตรีโรจนาพฤกษ์ค่ะหนึ่งในสิบนะคะ อันนี้เขาเก้าสองของเราศูนย์สอง สองพันสอง
ไม่อยากบอกปีเลยเนาะเออ
ผมดอมเหตระกูลครับหนึ่งในห้าหนุ่มสาวแพรวปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ครับก็สำหรับสตูดิโอที่นี่เนี่ยผมมาครั้งแรกก็ตอนนั้นปี ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ในช่วงเวลานั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ใหม่มากสำหรับผม แต่ ถึงวันนี้แล้วก็สุดสัปดาห์ครบรอบ สามสิบ ปี ผมก็อยู่ในวงการนี้มา สิบแปด ปี เรียกได้ว่าถ้าเกิด มี มีคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นสุดสัปดาห์นะครับผมก็คงเป็นเป็นลูกวัยรุ่นคนหนึ่ง
ก็รู้สึกเหมือนได้กลับบ้านนะครับเพราะว่าจุดกำเนิดของวงการบันเทิงของของผมของป้องณวัฒน์เนี่ยที่มีวันนี้ที่มาเล่นละครเล่นหนังที่ทำทุกๆอย่างเนี่ยนะครับจุดเริ่มต้นขึ้นมาจากหนังสือแพรวนะครับสักพักก็มีสุดสัปดาห์ขึ้นมานะฮะจริงๆก็เป็นในครอบครัวเดียวกันรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านแล้วก็ เวลาได้มาทำงานกับแพรวรู้สึกดีทุกครั้งเพราะเหมือนกับว่าเราได้แบบเหมือนเรามีบ้านอยู่ที่ไหนที่หนึ่งแล้วได้กลับไปอย่างเงี้ยครับรู้สึกดีมากครับ
เหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเหมือนวันนั้น คือทีมงานเนี่ยก็ยังแบบน่ารักเหมือนเดิม
ค่ะ
อาจจะแบบเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ๆไปบ้าง เทคโนโลยีใหม่ขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ การตกแต่งใหม่ขึ้นสตูใหม่
ค่ะ
ซ่อมใหม่ เพราะน้ำท่วมอะไรเงี้ยนะ <laughs> เราก็แต่ความรู้สึกเราเหมือนเดิมก็คือเหมือนกลับมาบ้านน่ะ
ใช่ เหมือนกลับบ้าน
ก็ยังมีความภูมิใจและก็ยินดีที่เราก็ได้เริ่มต้นกับสุดสัปดาห์นะครับซึ่งที่นี่ก็สร้างสรรค์สิ่งดีๆมาตลอดนำเสนอเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายซึ่งผมก็เชื่อมั่นว่าในอนาคตสุดสัปดาห์ก็ยังคงสร้างสรรค์สิ่งดีๆต่อไป
เชื่อนะฮะ จากระยะเวลาที่ที่เป็นตัวพิสูจน์คุณภาพเนี่ยแน่นอนถ้าไม่เจ๋งจริงเนี่ยไม่ถึงอยู่ถึง สามสิบ ปีหรอก และเชื่อว่ายังจะต้องอยู่ต่อๆไปนะครับ
ให้คนไทยได้มีนิตยสารดีๆได้อ่านเรื่องราวดีๆจากนักเขียนดีๆและก็ทีมงานดีๆอย่างนี้ตลอดไปครับสุขสันต์วันเกิดครับ
Happy Birthday ด้วยอีกคนหนึ่งนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าสุดสัปดาห์เนี่ยมีความทันสมัยตลอดเลยสมัยที่เราอ่านมันก็ทันสมัยสำหรับสมัยเราตอนนี้เนี่ยจูนเห็นน้องๆเด็กๆเขาก็ยังอ่านอยู่แล้วเนื้อหาคอนเทนต์ข้างในเนี่ยเขาก็ไม่เคยล้าสมัยเลย
อืมอืมอืม ใช่ นะฮะ อืม
มีความเป็นวัยรุ่นตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากที่จะขอ Happy Birthday สุดสัปดาห์แล้ว อย่างน้อยขอให้หนุ่มสาวแพรวมีความเด็กเหมือนกับสุดสัปดาห์ตลอดไปนะ
ครับเออใช่ใช่ใช่
ค่ะใช่
ครับผมครับ
ค่ะ
Happy Birthday ครับ
สุดสัปดาห์นะฮะขึ้นสู่ปีที่สามสิบนะฮะอย่างมั่นคงนะฮะเรียกได้ว่าโตมาด้วยกันเลยเพราะว่าผมก็ เลยนิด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 นะฮะก็เรียกว่าอยู่ด้วยกันนะฮะก็อยากจะให้อยู่คู่คนอ่านไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยทุกครั้งนักแสดงจะเจอคำถามถามบ่อยว่าเออเริ่มเข้าวงการได้ยังไง ใครชักนำหรืออะไรเงี้ยผมจะตอบอย่างภูมิใจทุกครั้งว่าผมมีกำเนิดมาจากแพรวจากสุดสัปดาห์ครับเพราะฉะนั้นก็ขออยู่เป็นสถาบันที่ทุกคนเชื่อถือแล้วก็เป็นหนังสือที่มีคนอ่านเยอะๆเยอะๆตลอดไปนะครับ